เคสนี้เสริมหน้าอกด้วยซิลิโคนเมนเตอร์ผิวเรียบขนาดอยู่ที่ 350 cc ทรงพุ่งนะคะสรีระคนไข้ก่อนที่จะเสริมหน้าอกนะคะ คนไข้ของเรานะคะ พอจะมีเต้าอยู่บ้างนะคะ แต่เป็นคนเนื้อน้อยหนังบาง ด้านบนบริเวณเนินหน้าอกไม่มีเลยนะคะ หลังทำทันทีนะคะ เนินหน้าอกอวบอิ่มขึ้น มีเนินที่ชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ กลับมามีเต้านมที่กลมสวย แต่ไม่เป็นบล็อกเคสนี้ใช้เป็นเทคนิคใต้กล้ามเนื้อเพื่อลดการจับเจอขอบซิลิโคนนะคะ พร้อมกับ fix บาดแผลกับราวนมให้เป็นตำแหน่งเดียวกันไม่ให้เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พร้อมกับเทคนิคพิเศษใช้เป็นเทคนิคกรวยนมใส่ซิลิโคนเข้าไปทำให้บริเวณบาดแผลของเราเล็กได้มากขึ้น ลดการเสียดสีบาดแผล เปิดแผลด้วยตัวเลเซอร์ เปิดปากแผลบริเวณราวนม แผลเล็กเย็บซ่อนไหม เลือดออกน้อย โดยที่ไม่ต้องใส่สายเดนไม่ต้องหิ้วสายระบายเลือด เสริมหน้าอกที่เอเดลี่บอกเลยว่าไม่เจ็บเหมือน10ล้อทับแน่นอน ผ่าตัดโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง ดมยาสลบโดยวิสัญญีแพทย์ มีทีมแพทย์ ทีมพยาบาลดูแลตลอดเคส ผ่าตัดในห้องผ่าตัดใหญ่ปลอดเชื้อที่ได้รับการรับรองจากกระทรวงสาธารณสุข ถ้าเลือกที่จะสวยเลือกที่จะมั่นใจ แนะนำไอดอลลี่คลินิกสุราษฎร์ธานีนะคะ